เอาจากที่การขยายสิทธิ์เนี่ยพี่ต๋อมเพิ่นบอกว่าจากเดิมอายุ
ครับ
สิบแปด ปีขึ้นไปถึงจะสมัครคนละครึ่งได้
ครับ เออ
แต่ตอนนี้เพิ่นขยายสิทธิ์ไปในกลุ่มอายุ สิบหก ปีค่ะ
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นน้องๆเยาวชนค่ะ ซึ่งเยาวชนชาวจังหวัดสกลนครก็ได้สิทธิ์เทื่อแรกในโครงการคนละครึ่ง พลัส ตอบรับการเข้าร่วมโครงการก็เชื่อว่าสิซอยประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็ขณะที่ร้านค้าก็มีความสนใจเข้าร่วมโครงการอย่างหลายค่ะ แล้วก็ยังลังเลเนื่องจากว่าความบ่มั่นใจเกี่ยวกับภาษีค่ะ จากการลงพื้นที่สอบถามแล้วก็ได้พูดคุยกับผู้ประกอบการร้านค้าทั่วไป รวมไปถึงพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสกลนคร เกี่ยวกับโครงการคนละครึ่ง พลัส ซึ่งเป็นมาตรการหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลปัจจุบัน พบว่าส่วนใหญ่ค่ะที่สนใจที่จะเข้าร่วมโครงการ หลังจากที่เคยใช้ประโยชน์จากโครงการดังกล่าวมาแล้ว เพราะว่าซอยประหยัดค่าใช้จ่ายได้จริง โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ค่ะที่ได้รับสิทธิ์ในรอบนี้เป็นเทื่อแรกกับโครงการคนละครึ่ง
ครับ
พลัส กะเชื่อว่าสิบรรเทาภาระค่าครองชีพพร้อมกับขอบคุณรัฐบาลที่เฮ็ดให้มีโครงการนี้เกิดขึ้นไปฟังเสียงของน้องๆเยาวชนกันค่ะ
ที่แล้ว
เคยครับ
ใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็เราได้ใช้คนละครึ่งไปแล้วก็ได้ประหยัดไปครึ่งหนึ่งเลยครับ จากซื้อของร้อยหนึ่งเราก็จ่ายแค่ห้าสิบบาท
อืม
ก็อยากเข้าร่วมนะครับ เพราะว่าเราจะได้ประหยัดไปได้หลายบาทเลยครับ ก็ประหยัดงบประมาณในการใช้จ่ายแต่ละวันของเราไปได้เยอะครับ ผมขอขอบคุณรัฐบาลครับ ที่มีโครงการดีๆ ให้พวกเราครับ
โครงการคนละครึ่งคนคนละครึ่งพลัสนะครับ เปิดใหม่ก็อยากจะเข้าร่วมนะครับ เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยจ่ายให้ค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าสมมุติว่าเราซื้อกับข้าวประมาณร้อยหนึ่งสองร้อยบาท รัฐบาลก็ออกให้อีกครึ่งหนึ่งก็ถือได้ว่าช่วยแบ่งเบาภาระ แล้วก็ save กระเป๋าตังค์ได้เยอะขึ้นเลยครับ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจมากขึ้นครับ แล้วก็ช่วยแบ่งเบาภาระการการจ่ายของประชาชนอีกด้วยครับ
โครงการนี้ก็ดีนะครับ เพราะว่า ทางรัฐก็ออกช่วยเราด้วย แล้วก็เราก็ได้ออกน้อยลงครับ เพราะว่าจะได้ประหยัดด้วยครับค่าใช้จ่ายของทางบ้านนะครับ ก็ได้ช่วยแบ่งเบาภาระไปด้วย ก็มันก็ดีครับ เพราะว่าถ้ามี
เสียงส่วนมากก็บอกว่าดีเนาะอยากให้มีแล้วก็สิเข้าร่วมเป็นวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ครับขณะที่ผู้ประกอบการร้านค้ารายย่อยครับส่วนใหญ่ก็ยังลังเลอยู่เด้น้องกิ๊ก
ค่ะ อืม ค่ะ
เนื่องจากว่าก็ยังบ่มั่นใจเกี่ยวกับเรื่องของภาษีนั่นแหละครับเพราะว่าเคยมีประสบการณ์ถูกเรียกเก็บภาษีย้อนหลังว่าซั่นน้องกิ๊ก
อืม
การเข้าร่วมโครงการในอดีตที่ผ่านมาครับแต่กระทรวงการคลังได้ออกมายืนยันแล้วเด้ว่าร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งจะไม่มีการเรียกเก็บภาษีย้อนหลังแต่อย่างใด
ค่ะ
ครับยังมีร้านค้าบางร้านที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการในเทื่อนี้ครับเชื่อว่าสิเฮ็ดให้การค้าการขายนี่ดีขึ้นไปฟังเสียงผู้ประกอบการร้านค้าในพื้นที่ของสกลนครกันครับ
ยังสองจิตสองใจว่าจะเข้าดีหรือไม่เข้าดีเพราะเรายังเป็นร้านย่อมๆอยู่
เพราะ อืม
ยังไม่กล้าเข้า
แล้วจากข้อมูลของร้านที่เขาเข้ามาแล้วเนี่ย เขาสามารถขายมีรายได้และกระตุ้นเศรษฐกิจเราสนใจไหมรอบนี้
ก็น่าสนอยู่ค่ะ
คิดว่าจะเข้าร่วมโครงการ
น่าจะ
ถ้าเราได้เข้าร่วมโครงการแล้ว คิดว่าจะเสริมการขายให้กับร้านกาแฟของเรายังไงคะ
ก็น่าจะดีขึ้นกว่าเก่า
เศรษฐกิจมันเป็นยังไงทุกวันนี้
ก็เรื่อย ๆ ค่ะ ก็โอเคอยู่ ได้ไปเรื่อย ๆ ขายก็ขายได้เรื่อย ๆ เศรษฐกิจก็โอเคค่ะ
ครับเศรษฐกิจก็ดีอยู่ในพื้นที่สกลนครครับสำหรับโครงการคนละครึ่งพลัสครับภาคนี้จังหวัดสกลนครก็ระบุว่าปัจจุบันเนี่ยครับมีร้านค้าในโครงการธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นซึ่ง การใช้งานของแอปพลิเคชันถุงเงินเข้าร่วมโครงการกว่า สามพันห้าสิบห้า ร้านค้าและก็ยังมีผู้ประกอบการร้านค้าสนใจสอบถามข้อมูลในการสมัครเข้าร่วมโครงการและสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งพลัสอย่างต่อเนื่องอยู่ซึ่งจังหวัดสกลนครเองครับยอดการใส่จ่ายของทางจังหวัดสกลนครจากโครงการคนละครึ่งในระยะที่สี่ซึ่งดำเนินการระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่จำนวนเงินนี่ ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด ล้านบาทน้องกิ๊ก
ค่ะ
หลายอยู่ด้วยครับ
ค่ะ
ผู้ใช้สิทธิ์ไงอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบห้า คนครับก็มียอดการใส่จ่ายนี่เป็นลำดับที่ สี่สิบสอง ของประเทศครับ
อืม เนาะ ก็ถือว่าน่าสนใจพี่น้องประชาชนหลายๆคนก็สนใจคือกันเด้
น่าสนใจ ครับ
รอแล้วเด้ โหลดแอปรอแล้วบางคนนั่น
ครับ
ดิฉันก็โหลดแอปรอเหมือนกันค่ะ
พี่ก็โอน